สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ มาพบกันอีกครั้งในวิชาภาษาอังกฤษกับคุณครูแสงสูรย์นะครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในแบบฝึกหัดหน้านี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับทำโดยการวงรอบนะครับ วงรอบตัว A B หรือ C ตามคำที่คุณครูกำลังจะพูดให้ฟังนะครับ คุณครูจะพูดให้ฟังทั้งหมด 2 รอบนะครับต่อ 1 ข้อ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่ 1 ครับ She is reading a book. She is reading a book. ข้อที่ 2 นะครับ He is sleeping in the bed. He is sleeping in the bed. ข้อที่ 3 นะครับ She is cooking in the kitchen. She is cooking in the kitchen. ต่อไปข้อที่ 4 นะครับ She is watering the plant. She is watering the plants. โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 4 ข้อที่นักเรียนต้องฟังและวงนะครับ ทีนี้ข้อ B นะครับ ให้นักเรียนเขียนประโยคที่ได้ยิน ลงไปบนเส้นบรรทัดสีดำๆนะครับ ใต้ข้อทั้ง 4 ข้อนะครับ เขียนให้ถูกต้องนะครับ ดูทบทวนจากแบบฝึกหัดที่เราเคยทำกันมาทั้งหมดนะครับ โอเคครับ ไว้มีคำถามอะไรก็สอบถามได้มาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับนักเรียน ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Activity ที่ 9 นะครับ การใช้ there is กับ there are นะครับ there is ใช้กับสิ่งของ 1 อย่าง there are ใช้กับสิ่งของมากกว่า 1 อย่าง เทคนิคในการทำนะครับ นักเรียนก็ลองดูนะครับว่าก่อนหน้าสิ่งของที่พูดถึงนั้นๆนะครับ มีจำนวนบอกอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับ หรือคำที่บอกถึงเป็นสิ่งของนั้นหรือคำนามนะครับคำนามนั้นๆน่ะเติม s ลงไปด้วยหรือเปล่า หรือ es หรือเปล่า แค่นี้เองครับนักเรียนก็ใช้คำว่า there is there are ได้อย่างถูกต้องแล้วนะครับทำเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนระบายสีให้สวยงามด้วยนะครับ โอเคครับ ครับ ในส่วนของกิจกรรมสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวการ์ดวันแม่นะครับ การ์ดวันแม่นะครับ ให้นักเรียนเขียนด้านหน้าครับ เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ นักเรียนจะเขียนบอกรักหรือจะเขียนแบบไหนก็แล้วแต่นักเรียนนะครับ จะคิดเองหรือว่าจะนำมาจากในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ ทีนี้เขียนเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามนะครับ ด้านในนะครับ ด้านในก็ให้นักเรียนเขียนคำอวยพรถึงคุณแม่เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ หรือจะเป็นภาษาอังกฤษอีกก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนด้านหลังสุดนะครับ ด้านหลังสุดของการ์ดนะครับ ให้นักเรียนเขียนชื่อ ชั้นเลขที่ห้องให้ครบถ้วนนะครับ ชื่อชั้นเลขที่นะครับ ให้ครบถ้วนเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ถ้าใครรู้ภาษาอังกฤษก็เขียนภาษาอังกฤษมานะครับ ถ้าใครเขียนภาษาไทยก็เขียนมาได้เหมือนกัน ทั้งหมดทำให้สวยงามด้วยความตั้งใจนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วเราจะเอาการ์ดอันนี้แหละไปให้กับคุณแม่ของพวกเรานะครับ โอเคครับ ไว้สำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอจบการอธิบายใบงานแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ